ขิงซอยใส่ลงไปด้วยทุกคน นี่นี่นี่ร้อน ร้อนร้อนมันจะอร่อยมากเลยทุกคน นี่ผักของเราก็มีบวบ บวบต้มค่ะ ชอบบวบ บวบต้มชอบบวบ แหม คนพากย์ก็กลืนน้ำลาย นี่ของอร่อย นี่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 ยั่วใจค่ะ ฟินเวอร์จริงๆ ว่าแล้วเนี่ย ภาพโดยรวมก็ออกมาแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ทานด้วยกันว่า อันนี้อร่อย แต่ผักมีน้อยไปหน่อย แต่ก็เป็นคนไม่ค่อยชอบกินผักเยอะนะคะ แต่ถ้าได้ข้าวเหนียวนะทุกคน เนี่ย สวัสดีจ้า วันนี้เชิญชวนทุกคนมาทานข้าวด้วยกัน เมนูวันของอุ่นๆ รับประทาน อย่าลืมทานน้ำอุ่นด้วยนะคะ ทานน้ำอุ่นนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้เชิญชวนทุกคนมาทานข้าวด้วยกัน เมนูวันค่ะ ฟินเวอร์จริงๆ ว่าแล้วเนี่ย ภาพโดยรวมก็ออกมาแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ทานด้วยกัน ไก่เนี่ยนะคะ ขอบอก <clears throat> อย่าคิดว่าทำเองได้ทานนะคะ ซื้อเขาค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อย่าคิดว่าทำเองได้ใจ อร่อยค่ะ ขอบอก นี่ นี่มีกุ้งด้วยนะ มีตะไคร้ มีค่ะ สวัสดีค่ะ ผัดไข่ก็ชอบนะคะ บวบผัดไข่ก็ชอบ ข้าวแค่นี้พอค่ะ อย่าทานเยอะ น้ำหนัก ช่วงนี้ควบคุมน้ำหนักอยู่ค่ะ ค่ะ ครัวทำไม่เป็นค่ะ ต้องใช้บริการคนข้างนอกจริงๆ นะคะ คือเป็นคนที่ใช้บริการคนข้างนอก อันเนี้ยถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยนะ จ้ำข้าวเหนียวนะ อื้อหือ ฟิน ฟินเวอร์ ของอุ่นๆ รับประทาน อย่าลืมทานน้ำอุ่นด้วยนะคะ ทานน้ำอุ่นนะคะ ฟินเวอร์จริงๆ ว่าแล้วเนี่ย ภาพโดยรวมก็ออกมาแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ทานด้วยกัน ทานก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณมากค่ะ ขอทานก่อน ขอให้ทุกคนอร่อย ร้อนๆ มันจะอร่อยมากเลยทุกคน นี่ผักของเราก็มีบวบ บวบต้มค่ะ ชอบบวบ บวบต้มชอบบวบให้ทานนะคะ อยู่ห้องแถว อยู่หอพัก ซื้อเท่านั้น ขิงซอย ขิงซอยใส่ลงไปด้วยทุกคน นี่นี่นี่ สวัสดีจ้า วันนี้เชิญชวนทุกคนมาทานข้าวด้วยกัน เมนูวัน นี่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 ให้ดูให้ดู อร่อยค่ะบรรยากาศหนาวๆต้องได้แบบนี้ค่ะร้อนๆค่ะฟินเวอร์จริงๆว่าแล้วเนี่ยภาพโดยรวมก็ออกมาแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้ามาเด้อทานด้วยกันผัดไข่ก็ชอบนะคะ บวบผัดไข่ก็ชอบข้าวแค่นี้พอค่ะ อย่าทานเยอะ น้ำหนักช่วงนี้ควบคุมน้ำหนักอยู่ค่ะกับการรับประทานอาหารในทุกๆมื้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเย็น ยังไงก็ หาให้ทานนะคะอยู่ห้องแถวอยู่หอพัก ซื้อเท่านั้นค่ะฟินเวอร์จริงๆว่าแล้วเนี่ยภาพโดยรวมก็ออกมาแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้ามาเด้อทานด้วยกันให้ทานนะคะอยู่ห้องแถวอยู่หอพัก ซื้อเท่านั้นอร่อยแล้วใช่ไหมคะ พริกไม่ค่อยมีเพราะเขาทำไม่ค่อยเผ็ดเราก็เป็นคนไม่ชอบกินเผ็ดเท่าไหร่ด้วยค่ะ แต่อยากจะบอกทุกคนแต่ถ้า กลิ่นเตะจมูกทุกคนว่าไหม กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ แต่ตอนนี้หิวแล้วอ่ะขออันเนี้ยถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยนะจำข้าวเหนียวนะ ฟินฟินเวอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ของอุ่นๆรับประทานอย่าลืมทาน้ำอุ่นด้วยนะคะทาน้ำอุ่นนะแต่ถ้า กลิ่นเตะจมูกทุกคนว่าไหม กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ แต่ตอนนี้หิวแล้วอ่ะพออร่อยแล้วใช่ไหมคะ พริกไม่ค่อยมีเพราะเขาทำไม่ค่อยเผ็ดเราก็เป็นคนไม่ชอบกินเผ็ดเท่าไหร่ด้วยค่ะ แต่อยากจะบอกทุกคนวันนี้ถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยนะจำข้าวเหนียวนะ ฟินฟินเวอร์ สวัสดีจ้า วันนี้เชิญชวนทุกคนมาทานข้าวด้วยกัน เมนูวันแต่ถ้า กลิ่นเตะจมูกทุกคนว่าไหม กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ แต่ตอนนี้หิวแล้วอ่ะขอท้าอันนี้อร่อยแต่ผักมีน้อยไปหน่อย แต่ก็เป็นคนไม่ค่อยชอบกินผักเยอะนะคะ แต่ถ้าได้ข้าวเหนียวนะทุกคนเนี่ยอันเนี้ยถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยนะจำข้าวเหนียวนะ ฟินฟินเวอร์ แหมคนภาคก็กลืนน้ำลาย นี่ของอร่อย นี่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 ยั่วใจยั่วกับการรับประทานอาหารในทุกๆมื้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเย็น ยังไงก็ หาใจ อร่อยค่ะขอบอกนี่ นี่มีกุ้งด้วยนะ มีตะไคร้ มี นี้ขอนำเสนอ บวบนะคะ บวบต้ม ข้าว ไก่ค่ะ ไก่ปิ้ง ไก่ปิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ นี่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 ให้ดูให้ดู อร่อยค่ะ บรรยากาศหนาวหนาวต้องได้แบบนี้ค่ะร้อนๆอันนี้ถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยนะจำข้าวเหนียวนะ ฟินฟินเวอร์นี้ขอนำเสนอ บวบนะคะ บวบต้ม ข้าว ไก่ค่ะ ไก่ปิ้ง ไก่ปิ้ง สวัสดีจ้า วันนี้เชิญชวนทุกคนมาทานข้าวด้วยกัน เมนูวันค่ะ ฟินเวอร์จริงๆ ว่าแล้วเนี่ยภาพโดยรวมก็ออกมาแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้ามาเด้อทานด้วยกัน อันนี้ถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยนะจำข้าวเหนียวนะ ฟินฟินเวอร์ทานก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณมากค่ะ ขอทานก่อน ขอให้ทุกคนอร่อยกับการรับประทานอาหารในทุกๆมื้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็น ยังไงก็หาใจ อร่อยค่ะขอบอก นี่มีกุ้งด้วยนะ มีตะไคร้ มีค่ะ สวัสดีค่ะ ใจ อร่อยค่ะขอบอก นี่มีกุ้งด้วยนะ มีตะไคร้ มี บ่อย ก็เลยต้องใช้เขาบ่อยๆ แต่ถามว่าถ้าไปที่บ้านทำไหม ทำได้ทานอยู่ค่ะ ขอบอก ทำได้ทานอยู่ แค่ใส่ผงนัวเยอะๆก็ ไก่เนี่ยนะคะ ขอบอก <coughs> อย่าคิดว่าทำเองได้ทานนะคะ ซื้อเขาค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อย่าคิดว่าทำเองของอุ่นๆรับประทาน อย่าลืมทานน้ำอุ่นด้วยนะคะ ทานน้ำอุ่นนะ แหม คนภาคก็กลืนน้ำลาย นี่ของอร่อย นี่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 ยั่วใจยั่ว ไก่เนี่ยนะคะ ขอบอก <coughs> อย่าคิดว่าทำเองได้ทานนะคะ ซื้อเขาค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อย่าคิดว่าทำเองผัดไข่ก็ชอบนะคะ บวบผัดไข่ก็ชอบ ข้าวแค่นี้พอค่ะ อย่าทานเยอะ น้ำหนักช่วงนี้ควบคุมน้ำหนักอยู่ค่ะ ของอุ่นๆรับประทาน อย่าลืมทานน้ำอุ่นด้วยนะคะ ทานน้ำอุ่นนะ อันนี้ถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยนะจำข้าวเหนียวนะ ฟินฟินเวอร์ อันนี้ถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยนะจำข้าวเหนียวนะ ฟินฟินเวอร์กับการรับประทานอาหารในทุกๆมื้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็น ยังไงก็ หาของอุ่นๆรับประทาน อย่าลืมทาน้ำอุ่นด้วยนะคะ ทาน้ำอุ่นนะขิงซอยใส่ลงไปด้วยทุกคน นี่นี่นี่ใจ อร่อยค่ะขอบอก นี่ นี่มีกุ้งด้วยนะ มีตะไคร้ มีค่ะ ฟินเวอร์จริงๆ ว่าแล้วเนี่ยภาพโดยรวมก็ออกมาแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้ามาเด้อทานด้วยกันค่ะ ครัวทำไม่เป็นค่ะ ต้องใช้บริการคนข้างนอกจริง ๆนะคะ คือเป็นคนที่ใช้บริการคนข้างนอกของอุ่นๆรับประทาน อย่าลืมทาน้ำอุ่นด้วยนะคะ ทาน้ำอุ่นนะให้ทานนะคะ อยู่ห้องแถวอยู่หอพัก ซื้อเท่านั้นค่ะ ฟินเวอร์จริง ๆ ว่าแล้วเนี่ยภาพโดยรวมก็ออกมาแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้ามาเด้อทานด้วยกันค่ะ ฟินเวอร์จริง ๆ ว่าแล้วเนี่ยภาพโดยรวมก็ออกมาแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้ามาเด้อทานด้วยกันอร่อยแล้วใช่ไหมคะ